สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็ยังคงมีความประทับใจระหว่างสาวไทยของเราอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับโค้ชระดับโลกอย่างกุยเดตติครับ แน่นอนว่าเราก็ได้ชมบรรยากาศโมเมนต์ที่โค้ชเข้ามาพูดคุยกับบุ๋มบิ๋มซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพามาชมเหตุการณ์ก่อนที่กุยเดตติกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะมีการเข้ามาพูดคุยกันครับ บุ๋มบิ๋มกับโค้ชกุยก็ได้มีการกอดกัน แล้วบุ๋มบิ๋มก็มีการไหว้โค้ชกุยเดตติด้วยครับ โค้ชกุยก็มีการตบไหล่บุ๋มบิ๋มถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่ารักจริงๆครับ อย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเธอก็น่ารักมาก มีสัมมาคารวะ เมื่อเจอกับผู้ใหญ่เธอไหว้เสมอเลย ครั้งก่อนปีที่แล้วเธอก็ไหว้โค้ชกุยครับ เมื่อเดินผ่านมาปีนี้เธอก็ไหว้อีกแล้ว ก่อนที่ทั้งสองคนจะมีการพูดคุยกันอย่างถูกปาก ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆจริงๆครับ ที่นักตบลูกยางสาวไทยของเราจับใจโค้ชระดับโลกได้ขนาดนี้ สัมมาคารวะรอยยิ้มมิตรภาพสาวไทยเราสุดปังครับ